สวีดัน สวัสดีครับ
อุ้ยช่างเอียว
ถอดรองเท้าไว้ตรงนั้นแหละ นี่ก็จะรกหน่อยนะครับ
เดี๋ยว พี่นนท์จะเหยียบรองเท้าหนูไหมเดี๋ยวเพื่อนโอ้ยขึ้นไม่ได้อะ
จะรกรก วันนี้เราจะอัดกับปลากระป๋องนะ รกก็อาจจะรกรก
เดี๋ยวลูกพี่มันจะเปื้อนขาลูกพี่ไหมเนี่ยลง
เออไม่เป็นไรดอก
โอ้ยโอ้ย ประเด็นคือใส่กางเกงที่แบบ นั่งยาก
ไปไหนกันเนี่ย
ช่างเหี่ยวต้องเข้าไปรับถึงข้างในไหมหรือให้แกเดินออกมา
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปรับ คันนี้ ในบ้าน
อืมต่างกันเลยอะ
พอเลยพอ พี่ไม่ไร
ร้อนไหม
โอ้ยดูงี้เอาที่หนีบผมมาเสียบหนีบผมดีกว่าถ้ามีปลั๊กอันเนี้ย
ก็เจ๊จ๋าก็มี
อยู่ไหน
อยู่บ้านเนาะไม่ได้มา
อยู่บ้านค่ะ
ก็หนีบผมก็ได้
อุ้ยพี่ปิดอันนี้ไปไอ้ข้างบนอ่ะ มันอันนี้หัวหนูอะ ตามหาที่ฉันไปก่อน โอ้ sorry เจ๊จ๋ามันหลุดแล้ว
ทีนี้เราก็ สาวๆก็นั่งหน้ารถครับผม
เอียวปิดอันนี้เอาหัวปิดอันนี้ค่ะ ปิดต้องน้อยยาว แต่งให้หน่อยแล้วก็ส่งไป
เราจะไป ทำบุญกันครับ
นี่เรา
เรา
เราไม่มี
เดี๋ยวกูยิงน้ำใส่เลย
ทำไมเข้าทางเนี้ย แล้วก็วนไปนั่นเหรอ
อืมอืมโดนไหมล่ะ
คือเมื่อเช้าขับสิบล้อพี่นี่ เดี๋ยวพี่นี่ โอ้ยเบี้ยวนะเบี้ยวแทบจะเอาไปติดทาง
นี่ก็เราก็จะสอนน้องนุ่นกันนะ เดี๋ยวจะให้ขับ
เรามีคนละคันเรามีทั้งสองคัน
ไอ้ ไอ้นี้ ไอ้นี่คือเกียร์โลนะเนี่ยโลมันจะมีนี่
อืม
เออโลนี่ตบไปปุ๊บมันจะหายมันจะเป็นไฮ ถ้าเราจะใส่เกียร์สามเราดันไปเลย ดันไปหน้าเลยนี่คือเกียร์สาม
เกียร์ปกติ
ถ้าเกียร์สี่เราก็ดันนี่ปล่อยปุ๊บเราก็ดึง ในเกียร์สี่ถ้าเกียร์ห้า เราตบมาปุ๊บตบมานี่ แล้วเราก็ผลักมานี่นิดนึงให้มันติดให้มันชิด แล้วก็ดันนี่คือเกียร์ห้า
เกียร์อะไรวะ
ต่อไปก็หกหกก็ดันชิดแล้วก็ดันหก อ่าถ้าเกียร์เจ็ดเราก็ผลักผลักมาหาตัวเราเนี่ยทำเงี้ย เนี่ยนี่เจ็ดนี่แปด
มันมีกี่เกียร์
มีแปดเกียร์
เกียร์
นี่เราใส่เกียร์สี่มันก็จะไฟมันก็จะขึ้น เนี่ยดูนักเรียนสองคนนะครับ จะจะทำใบขับขี่ประเภทสามนะครับอุ้ย
ประเภทสองขับรถพ่วงไม่ได้ก็ โอ้ยใช่เอี่ยวถ่ายไหม
หนึ่งสอง โอ้เหยียบจักรยานซะเนาะ
เข้าไปเข้าไปมันเสี่ยงอ่ะ
แต่บอกพี่มันอาจจะเตี้ยๆไปหน่อยนะ
ทางเดียวได้
พอดีเลยนั่งแบบ เหลือเจ๊จ๋า
พี่โบตรงนี้พี่จ๋าตรงนี้
อันนี้มอนก็เอาเถิบมานี่พอดีนั่งแบบสี่คนห้าคนแบบ สบายเลยอ่ะ แต่ถ้ารถนู่นมันไม่มีเบาะอย่างนี้เนาะ มันไม่มีเบาะ ดูพวกนี้ชาร์จแบต ได้สบายเลย
เก็บแบตก่อนเก็บแบตก่อน
วันนี้เราจะพาน้อง ไปทำบุญกันนะครับ
ขวา
เฮ้ย จม เรากลับกล้อง เดี๋ยว เรามา ที่บ้านนะ ที่บ้านเดียวกันนะ โอ้ดูรถ
พี่ลูกชนะอีกแล้วนะคะรู้สึกว่า
อ้วนไปเลยยายนี่
กันบ่อยมากนะคะวันนั้นก็ไปหาแล้วก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว อีกแล้ว
ทำไม
ยายโบจ๋า
เยโบขึ้นบ่ได้ดอก
ขึ้นได้บ่เบิ่งเด้อยายโบขึ้นได้บ่
เจโบใส่รองเท้าแบบไหน
เราดิไปใส่
เอาเอาเท้าไปนั่นก็ได้เหยียบเหยียบเลย
เหยียบเลยเป็นบอก
เหยียบเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดินเสร็จตีนก่อน
ซื้ออะไรไปใส่กินไหม
มาจีบ สูงโพดโพของโลกปักแตง
อย่า
โอ้ย ทางเกือบเสียเด้อ
อันนี้กินได้นะคะ
ค่ะไม่เป็นไร
แก้เหงานะคะ
คือแบบนี้แบบแบบว่าข่อยน่ะอันแค่นั่งบอกธรรมดาก็เหนื่อยแล้วอะมานั่งบอกไอ้เนี่ยเจ๊จ๋า
ยืดขาได้เด้อ
เป็นอะไร
ยืดขาได้นะ
เขาเป็นอะไร
เจจ๋าเวลาเจจ๋านั่งมันกระสิ
ช่างเอี่ยวต้องลงไปซื้อของเพราะว่าทางนี้ลงยาก
โอ้หนูน่ะต้องไปนั่งนั่งตรงเองตรงไอ้นู่นเลยแล้วก็ยืดขา
กินอะไรไหมนี่
กิน
ซื้ออะไร
ของกินมาเยอะๆเลย
ไม่ซื้ออะไรแช่กินไหม
มีอยู่
ให้ผู้ชายไปซื้อให้เรากินนะคะ
อุ้ย เอาเทน้ำ
น่าจะเอี่ยว
อันนั้นมันใหญ่ไง อันนี้อ่ะที่ซื้อกับนู่นวันนั้นอ่ะ
เฮ้ย เห็นบุหรี่อยู่ในนั้นไหมเห็น
ก็จะขาดก็ได้เนาะ
ขาดเท่าไหร่แล้ว ไปแล้วออกเดินทางกันต่อนะคะ
โอ้ยโอ้ย
สงสารเจโม
เจ้า
ไม่เห็นเจโม
พี่เดียวไม่ใช่ไม่กลัวนะกลัวนะ
ให้มันเป็นสี
มันสูงเกินอ่ะเนาะ พี่เหี่ยวนะ
เบาๆหน่อย
เจ๊จ๋ายืมมือหน่อยดิ
พี่นกลาติดมาให้เมียเรามา
พูดเป็นยานพูด
แกล้งไงดิ
ร้อนไหมถ้าร้อนเปิดพัดลมอีกเปิดพัดลม
ไม่ต้องเปิดข้างบนด้วยหัวหนูสิ
เออเปิดตรงไหนก็เปิดอ่ะ
มันจะกินผมหนู
เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าเวลาเจ๊จ๋านอนอ่ะพอยังหัวเจ๊จ๋าตื่น
โอ๊ย แบบว่ากำลังเขิมๆแบบยูๆแบบบีบเฮ้ยจังสิแม่แบบ
วันนี้ก็มาดูเมาส์มอยกันบนรถนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยแบบจะบอกตื่นมาโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบตกใจอ่ะ
สว่างเลยนะเปิด เปิดไฟตัวนี้ปุ๊บสว่างเลยเห็นไหมเห็นหน้ายาโบ
ใช่เนี่ยสว่างเลย
นี่
ขาวเลย
นู่นมาครบรอบ
คือแบบว่าท่อมันอยู่ตรงเนี้ยตรงหัวเราอ่ะ
ไปไหนกันคะสาวๆตีมสี
ไปไหนกันเนี่ย
ตีมสีน้ำเงิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามใหม่ เอ่อพี่เอียวพี่เอียวพาบรรดาเมียเมียไปไหนคะ
ตั้งแคม บรรดาเมีย
เอาถ่ายรูป
เมียเจ้าคือโดแท้
หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่
ผมปิดตาวะ ว่าจะตัดหน้าม้าก็เลย
ทางไป
วันนี้เราจะไปไหนกันดีเนาะ
ไปตั้งแคมป์ค่ะกระติกน้ำพังพร้อม
เอาไปทิม
ตั้งแคมป์ เอาไอโบ พี่จ๋า พี่นุ่น
ช่างเอียวนะ
เออไม่เห็นไม่
ข่าว
ช่างเอียว
เป็นไรหรอก
เวอร์
เอานี่ใครหิวโอจิน
อันนี้เราจะไป เราจะไปทำงานนะคะไปเลยนะคะวันนี้
โอ้
ไปขึ้นยางนะคะ
อู้ผลไม้ลืมจอดซื้อ
ไหน
เมื่อกี้
หิวกินข้าวอ่ะตอนนี้
ตรงไหนผลไม้
ขี่รถผ่านผ่าน
อันนี้เนี่ย
ไปเลยกันใช่ไหมคะ
ไปเลยโอ้
โอ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด
ร้อน
โอเคโอเคเปิด
ร้อนไหม
ก็รอดเลยเนาะ
ร้อนจนไอ้นู่นมันบัง
ไม่ปกติมันมีที่คอกพี่เอียวน่ะมือจังไรไปทำอะไรหรอก
เอเนาะ
คุยจะไร
แม่นอนนั่งอยู่ซื่อๆแม่เอามือไปหมุนจนเนียน อยมันเป็นอย่างนี้เลยมันก็เลยขอบก็ได้
อันนี้เราเปิดเสียงกัน
ดังคง
วันนี้ก็ขอบคุณเอฟ
เอามา
ซี นะครับทั้งของเจโบ
ฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดแล้ว
ทั้งของสาวนุ่นนุ่น
ฉีดแล้ว
แล้ว
ของเจ๊จ๋าแล้วก็ของผมนะครับ
นัว
ที่ร่วมบริจาคกันวันนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้พันกว่าบาทไม่
พี่ หาเอ็มมาเด้
ได้เลยค่ะ
เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เราก็จะช่วยกันคนละห้าร้อย
อย่ากู
ก็ว่ากันไปครับแล้วก็มีประธานรำไรก็บริจาคมาแล้วครับ ห้าร้อยบาท
บอก
ประธานรำไร
ขอบคุณเสี่ยเอ็มมากเลย
เสี่ยเอ็มนะครับขอบคุณเสี่ยเอ็มด้วยแล้วกัน
โอ้ย
ถ้าเสี่ยเอ็มได้ดูก็
เสี่ยเจมเสี่ยเอ็มสาวๆมา
แล้วพี่เอ็มไม่มา
เฮ้ย เออ
พี่นุ่นโทรบอกบอกว่าจะไปหาหนูวันนี้อ่ะแล้วก็มานี่มานี่ก็ไม่ไม่โทรบอกนะหนูต้องโทรเป็นคนโทรถามพี่นุ่นเออเนี่ยที่อยากจะไปไปไหมไปที่กำลังจะอาบน้ำเร็วกว่าเร็ว
เอา แรกว่าจะไป
กินเรากลับมา
กว่าสาวอีกอ่ะ
ดีได้
แรกว่าจะไป
ตอนแรกว่าจะเอารถกระบะมาเนาะรถกระบะมาก็เปลืองน้ำมันมันก็ต้อง
เปลืองน้ำมันช่วงนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันค่ะ
มันต้องโทรตามกันเอออยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะไอ้นี่ดูอ่ะ
ใช่ไม่ต้องตามกัน
สี่คน แต่ตอนเย็นต้อง
ยังมาเด็กอีกเยอะสอง
เออตอนเย็น
ไม่ขึ้นได้อีกนะสองคน
ต้องไป ส่งน้องนุ่นด้วยโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ก็มันติดอันนี้ไง
นั่นแหละ
bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ bye bye
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอ่อเอี่ยวลันทุ่งเจโบ
เจ๊จ๋ารักทุ่งนะคะ
โบวี่แล้วก็
โบติ
สาวนุ่น
สาวนุ่น
อันนี้อะไรชาวนาเออ
สาวนุ่นสาวนุ่นนะครับ นุ่นทั้งสองนั่นแหละ
วันนี้อุ้ยดูแบบสวยงามมากเลยอะ
แล้วก็ มาม่าผมไม่เอานะเต็มรถแล้วของกินเต็มรถแล้วโอเค bye bye เท่านี้แหละ